สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะมาสอน เพื่อนๆนะครับ ลงฟอนต์ไทยนะครับในแอปพลิเคชัน Pixel Lab ของเรานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ให้ขั้นตอนแรกครับเข้า Google Chrome เลย แล้วเราจะเอาแอป ขออภัยครับ เราจะเอาฟอนต์อะไรนะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อฟอนต์เข้าไป วันนี้ผมจะติดตั้งฟอนต์ FC Galaxy นะครับ ผมก็พิมพ์เข้าไป เมื่อกดค้นหาเสร็จแล้ว ผมก็เข้าไปที่ หน้าเว็บไซต์เขาเลยนะครับ เขาก็จะขึ้นตัวอย่างมาให้ครับว่าฟอนต์ FC Galaxy เนี่ยหน้าตามเป็นยังไงนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยหาคำว่าดาวน์โหลด เมื่อเจอคำว่าดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ให้กดจิ้มเข้าไปได้เลยครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆครับเข้ามาที่ตัวจัดการไฟล์ของมือถือเรา ให้หา รายการเมื่อสักครู่นี้ที่เราดาวน์โหลดนะครับ ผมเจอแล้ว FC Galaxy Zip นะครับ จะเป็นไฟล์ zip มาให้ ให้เพื่อนๆทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะ แตกไฟล์ก่อนนะครับ ผมก็จะแตกไฟล์ไว้ที่ ดาวน์โหลดนะครับ หลังจากแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ เราเข้ามาเช็คก่อนนะครับ ที่ไฟล์มือถือของเราเข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์นะครับ FC Galaxy เห็นไหมครับว่าไฟล์มันเรียบร้อยแล้วสำหรับ ไฟล์ฟอนต์นะครับ มันจะมีนามสกุลเป็น .ttf นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือฟอนต์เสร็จเรียบร้อยใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Pixel Lab ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบฟอนต์นะครับ แล้วผมจะลองพิมพ์นะครับ คำว่ารักเธอแล้วกัน รักเธอนะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆมา ทดสอบฟอนต์ดูครับ ให้หาเมนูฟอนต์นะครับ FONT ครับ ให้กดเข้าไป มันก็จะขึ้นเข้ามา เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่หัวข้อ My Font ครับ หลังจากนั้นนะครับ ของเพื่อนๆถ้าไม่เคยติดตั้งฟอนต์เลยอ่ะมันจะไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ แต่ว่าเนี้ยผมเคยติดตั้งแล้วก็จะมีฟอนต์ขึ้นมานะครับ คือประเด็นนั้นไม่ต้องไปสนใจให้เพื่อนๆมากดที่ บวกโฟลเดอร์นะครับ หลังจากนั้นให้ไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ฟอนต์ FC Galaxy เราไว้นะครับ ก็คือโฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับ ให้เข้าไปเลย และหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆ เลือกฟอนต์ได้ตามสบายเลยครับ อันนี้ผมจะเลือกฟอนต์อันนี้แล้วกัน ก็กด Add ไปนะครับ เห็นไหมฟอนต์มันก็จะขึ้นมาแล้ว เนี่ยครับ แล้วเราจะเอาอะไรเราก็กดได้เลยครับ สมมติว่าผมเอานี้แล้วกัน เนี่ยเห็นไหมครับ ฟอนต์เราก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ง่ายไหมครับสำหรับการเพิ่มฟอนต์ ในแอป Pixel Lab ของเรานะครับ ถ้าคลิปนี้ เป็นประโยชน์ให้กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ